เดี๋ยวเนื้อไปไหนแล้วไรอัน
เล่นเมโลดี้เฉยๆ หยาดเหงื่อเพื่อแม่
อ่า
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ตอนแม่น้ำลำเค็ญ สิ้นสวยสุดผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ ครับ
เอ
อะไร
ตามใจทุกเพลง
อะไร
เพราะเดี๋ยวอันนี้ไว้สุดท้ายนี่เนี่ยไว้ไว้ แม่สุนีขออาสงไขย
อสงไขย
ปล่อยความคิดถึงปลิวไปในอากาศล่องลอยหัวใจสะอาด ปล่อยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นบุมา พัดมาด้วยรักจากใจ เพียงหวังให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น ครับ
เอออสงไขยเดี๋ยวก่อนจะไปเพลงต่อไปอีกสักสักหน่อยไหม
อันนี้เลยฮะ อสงไขยอ๋อ
อสงไขยไง
ขอบคุณมากครับ
เออค่าอสงไขยท่อนเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่
เท่ากับพี่ร้องเพลงเท่ากับพี่ร้องเพลงครึ่งเลยนะเนี่ย
ไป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  โอ้ยครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
อืม
นานเท่าไหร่ก็รอ
จะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่ามีจุดหมาย
ถูกใจป๋า
ชอบชอบ และไม่มีใคร
ถูกใจถูกใจ
ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด
เชิญนั่ง
ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
อ่าเสียงปรบมือ
เห็นภาพของพี่ไหม
เป็นไง
หน้าตรวจกระเป๋าเหลือเกิน
ไม่มีอะไร
ไม่มีนะ
มีแค่สี่สิบดีกรี ไม่อยากจะบอกเลยอันนี้ไม่ธรรมดานะนี่เขาเป็นพ่อค้าขายผลไม้
รู้ได้ไงฮะ
โอ้โหไม่เชื่อเดินผ่านละมุดหึงเลย
เออกลิ่นกลิ่น
เออกลิ่นละมุด
กลิ่นน้ำหอม
อ๋อเหรอ
ของใครเนี่ยขาดหลุดลุ่ยหมดแล้วนะเอ้ย
อืม สงสัยกำไว้นานนะเปียกยุ่ยเออฝั่งนู้นหยุดยิงกันก่อนนะฮะ
หนังกลางแปลงเธอจ้า
แม่ น่าเรียกตำรวจมาลงเลย
ได้
เออ
ใช่ อันนี้จอเดียวจอนี้นะจออื่นยังไม่ได้ยินเลย
คิดฮอดทุกคนอ่ะคิดฮอดทุกคนโดนแล้วบ่พอนาเบอร์พี่มา
แม่โสภาสามร้อยจ้า ขอบคุณนะคะ
ถึงแม่ ที่เธอถืออยู่ ขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม
เอาเอาลุกอีกแล้ว
ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม โอเคพี่ว่างๆไปตรวจเลือดหนูหน่อย
ขอให้เหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ
โอ้ย
อีกหนึ่งรอบ
ต้องกราบขอบพระคุณด้วย
ครับผม
ใบสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวโลกของพึ่ง
อ่าลบของพึ่งด้วย
ขอบคุณครับ
ลืมไม่ได้
ครับครับ โอเคโลกของพึ่ง
ชักภาพนิดนึง
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต
น้องมองอะไรก็มีคน
ใน
เมาไปเต้น
โลกทุกที
หน้าน้องนะคะ
ยัง ต้องมีดิ้นรน พอแล้วแม่เดี๋ยวซึ้งเกิน เหลือยี่สิบบาท นางฟ้าตาน้ำผึ้งได้ครับยี่สิบบาทนะได้ครับ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ หมดรอบครับยี่สิบบาท ขอบคุณน้องด้วย
มาเป็นลำวงย้อนยุคเลย
รอครับ
นี่จริงๆจริงๆเขามีฟอร์ด้วยนะ
รักฮะ ทำไม
เขาเอาฟอร์ออกเพราะกลัวแม่แม่เดี๋ยวจะขึ้นมานั่งบนฟอร์แล้วจะเต้นกันไม่ได้จริงๆเป็นฟอร์ลำวง
ครับ อ๋อเป็นฟอร์ลำวงเหรอฮะ
อ่าไม่งั้นนี่มาเป็นรอบเลยแบบเมื่อกี้เลย
เออไม่งั้นเสียงข้อเข่าดังกว่าเสียงหนังอีก
นี่
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมันนอนครับแม่แม่นอนด้วยกัน รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดห
ห้าร้อยทันไหมัไม่ทันแล้วค่ะน้องปิดแล้วเดี๋ยวน้องจะร้องเพลงสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าตัดเพลงออกแล้วนะคะ
วใจ จะหลับ จะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่
อยากกินปลาส้ม
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
ลูกบอกอยากกินปลาส้ม แต่ความหมายของปลาส้มนี่คือแซลมอนเข้าใจป่ะ
เปี่ยมล้นครั้งมีเธอจ้า
เด็กวัยรุ่นไม่ได้กินปลาส้มเหมือนเรานะแต่กินแซลมอน
จะฟังให้ดี จบแค่นี้แม่
อ้าว
เพราะว่าจะได้อยากฟังต่องานต่อไปนี่
ปลาสีส้ม
อ๋อไม่งั้น
เป็นจุดขาย
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ตามไปฟังต่อ
ใช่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 
เอออยากจะบอกว่าจะเจอกับน้องไรอันแถวนี้อีกวัดหนึ่งที่กับทีมงานทีสตาร์โปรโมชั่นที่วัดหนองนกไข่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะฮะ
มันสั่งในแอป โอ้
เขาหาต่อแล้วเขาหาต่อแล้ว
โอ้
จะเลื่อนงานวัดมาเดี๋ยวไม่ตรงกับเลิกเขา
ยี่สิบเจ็ดธันวา
อ๋อ
วัดก็มีงานประจำปีช่วงนู้นอยากจะเลื่อนให้มาไวๆเหมือนกันพี่อะ
ครับ อืม อยู่ก็ไม่ไกลไม่ไกลได้
ร้อนเงิน
ไม่ไกลไม่ไกล
อยู่พี่ได้อยู่อีกแป๊บเดียว
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
เขาจ้างเขาบุญหัวแน่ อะไรนะแม่เอาละครึ่งทางมีรักหนึ่งเดินครึ่งทาง
เท่าไหร่แล้วแม่ แปดพันแปด
ต้องมารั
ค่าข้าวต้มมัดมีแปดพันแปดนะคะตอนนี้นะคะ
กตางแยกท ไปได้ ไม่ปราณีเปลี่ยนแปลเสียทีง่าย
เดี๋ยวดูว่าจะร้องเพลงอะไรเพลงสุดท้ายนะคะ ใช่ตัดออกแล้วนะคะ
ปล่อยฉันระทมร้องไห้
เพราะว่าเวลาหมดแล้วก็ แบตหนูก็หมดด้วยนะคะ
หัวใจ ไร้
ทำไมแบตหนูหมดแล้ววันเนี้ย
วิญญาณ ครับใบสุดท้ายนะฮะ
ไม่รู้ว่าศัพท์ใหม่นะปลาคือ
ต่อกับเพลงอะไร
ปลาส้มคือเซลไอ้ผิง
ขอเพลงอะไร
พี่แอมผิงผิงมันทักหนูมามันบอกว่าแม่หนูอยากกินปลาส้ม
อ่ะคิดก่อนนะลูก สวัสดีไรอันครับเจอกันอีกแล้วรามวิถี biker คนเดิมเรียนเชิญ biker อยู่ไหน biker biker มาข้างหน้านี้
ความหมายของเด็กวัยรุ่นปลาส้มคือเซลมอนนะ คะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาส้มเหมือนที่เรากินกันนะ
นี่คนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปตลอดเลยราชบุรีนครปฐมใกล้ๆจิ๊ด
นี่วิธี
เหมือนก็ผอมลง
ๆที่แรกคืนนี้จะขอร้องเพลง
ผอมลงไหม
ด้วยหนึ่งท่อนแต่กลัวว่าล่วงเกินมากไปเลยขอฟังดีกว่าเพลงส่งแอลเรียนราม
อ่าน้องไบเกอร์
ส่งแอลเรียนล้าง
เดี๋ยวให้ร้องหนึ่งท่อนเดี๋ยวร้องหนึ่งท่อนได้
อ่านี่นี่มาไมค์ตัวนี้เลย
ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนรามปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้น แทบจะขาดค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขอบคุณมากครับเมียขับมอเตอร์ไซค์ไปตลอดเลยขอบคุณนะครับ
ใช่ น้องแพทเขาร้องเพลงหวานเสียง
นะ
ส่งแอลซัดสงสัยขับมอเตอร์ไซค์เยอะ
เขาจะหวาน เสียงเขาจะหวานอยู่นะคะคนนี้เคยแข่งกับไล
ลมเข้าไปเยอะ
อืม
อ้อนในไมค์หมดหนี้นะคะ
ไม่ใช่เสื้อเขานี่เสื้อมันลู่ลม
เหรอ
ครับ
คนเก่งคนเก่งขับมอเตอร์ไซค์มาทุกงานนะคะ
อ่ะก่อนจะไปเพลงสุด
ในละแวก
ทำไมต้องนานก็ขอที
ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> มือสั่นจะเป็นลม
อะไรนะ ต้องให้สุดใจ อ่าต้องให้สุดใจ
<laughs> มีความบอกมือสั่นจะเป็นลม
บ๊อบบี้รู้จักรู้จัก
<laughs> ไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวเป็นลม
ต้องหักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจ
มือสั่นเลย
ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นหักแท้พ่อแม่เชื่อถือสี่สิบบาท
ใครขอเนี่ยน้องทิว สี่สิบบาท
ครับที่
กับที่
คุยกันได้
ก่อนไปเพลงสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับกำนันบุญเชิดผู้ทองและก็คณะกรรมการวัดด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
เพลงสุดท้ายครับ